ไปดูความเคลื่อนไหวหนึ่งนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐอเมริกานั้นพยายามที่จะเรียกร้องเนี่ยนะให้ให้จีนเข้าร่วมวงเจรจาในการลดเรื่องของนิวเคลียร์
ค่ะ
นะครับล่าสุดทางด้านฟู่กงครับผู้อำนวยการกรมการควบคุมอาวุธของจีนก็ออกมาพูดเนี่ยนะระหว่างการบรรยายสรุปกับผู้สื่อข่าวที่กรุงปักกิ่งเมื่อวานนี้ว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยการเจรจาสามฝ่ายนั่นก็คือสหรัฐรัสเซียแล้วก็จีนเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรมากไปกว่าการหลอกลวงหากจะใช้คำพูดของประธานาธิบดีสหรัฐมันไม่มีอะไรมากไปกว่าการหลอกลวงและเกมที่จีนปฏิเสธที่จะไปร่วมเล่นเกมนี้ด้วย นั่นหมายความว่าจีนปฏิเสธที่จะไม่ร่วมวงเจรจาสนทนาในการที่จะลดนิวเคลียร์กับสหรัฐนะฮะและก็รัสเซียโดยฟู่กงนั้นก็บอกนะฮะว่าขีปนาวุธของสหรัฐในแปซิฟิกตะวันตกการถอนตัวออกจากสนธิสัญญากองกำลังนิวเคลียร์พิสัยกลางกับรัสเซียเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ยหลังจากสนธิสัญญาการลงนามนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน
อืม อืม
และก็มิคาเอลกาบาชอฟเนี่ยนะถือว่านี่เป็นการข่มขู่ทางยุทธศาสตร์ต่อความมั่นคงของจีนคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะมันมีข้อตกลงสนธิสัญญาเรื่องของกองกำลังนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะระหว่างรัสเซียกับกับทางด้านสหรัฐอเมริกา
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำโน่นแหละฮะสมัยประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนและตอนนั้นเนี่ยก็ไปมีมิคาเอลกาบาชอฟเนี่ยเป็นผู้นำของรัสเซีย แต่อยู่ๆเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์นั้นบอกไม่ไม่ละถอนตัว
อา
จากสนธิสัญญานี้
ค่ะ
ก็บอกบอกว่ารัสเซียไม่ทำตามและจะถ้าสัญญานี้เนี่ยจะฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าจีนจะต้องเข้ามาร่วมวง
อืม
เป็นหนึ่งในภาคีที่จะทำสนธิสัญญานี้ด้วยนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับว่าล่าสุดนั้นจีนก็ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมนะฮะเพราะที่ผ่านมานั้นจีนก็ยืนยันมาโดยตลอดว่า
ค่ะ
อาวุธของจีนหรือว่าเรื่องของการพัฒนานิวเคลียร์ของจีนนั้นที่ผ่านมาพัฒนาไม่ได้นำไปสู่เรื่องของการที่จะ สร้างความขัดแย้งนะครับ ไม่ได้นำมาสู่การสร้างความขัดแย้งจีนไม่ได้เดินหน้าในการที่จะพัฒนาอาวุธนี้เพื่อสั่งสมเอาไว้ในการทำสงคราม
อืม